สวัสดีครับ วันนี้ก็ ถึงเวลาแยก ด้วงแล้วนะครับ ตัวหนอนนะครับ เราจะแยกมาอยู่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ ทำการแยกก่อนนะครับ ครับ ประมาณตัวนี้นะครับ จะค่อยๆแยก เยอะครับ แยกตอนเช้าแยกไปชุดหนึ่งแล้ว อันนี้ ตอนเย็นก็มีอีกครับ ช่วงนี้ฟักเยอะมากครับ ครับ เราก็จะค่อยๆมีมีเวลาแล้วก็ ค่อยๆทำไปเรื่อยนะครับ มันเยอะ บางทีออกมามัน อ่ามันไม่สมบูรณ์ก็มีนะครับ บางทีออกมาปีกหักปีกไม่มี ก็มี นะครับเราก็แยก เราก็จะมาใส่ตัวนี้ไว้ กับตัวนี้ใส่ตัวนี้ไว้นะครับ เรามาแยกใส่ตัวนี้ไว้ พอตื่นเช้ามานะครับมันก็จะเป็น แมงเป็นตัวตัวแมลงนะครับตัวแม่พันธุ์แล้วครับ ตื่นเช้ามา เนี่ยมันออกเป็นชุดหนึ่งแล้วเนี่ยผมเก็บเก็บชุดหนึ่งแล้วนะครับนี่ เก็บไปชุดหนึ่งแล้ว ผมเก็บมาชุดหนึ่งแล้ว นี่คือชุดเมื่อเช้าเก็บมานะครับนี่ จะประมาณนี้ครับผมก็จะเขียนไว้ว่า แยกออกวันไหนนะครับตัวนี้ เราจะไว้ประมาณสิบห้าวันเราก็จะ เอาแม่พันธุ์ออกไปใส่อีก กระมังหนึ่ง กระมังนี้ก็ จะเอาแต่พวกหัวอาหารแล้วก็ พวก ตัวไข่อ่อนๆนะครับ อยู่ตามเศษอาหารอยู่ใต้ใต้กระมังตัวนี้จะเยอะนะครับ อยู่อย่างเงี้ยจะเยอะนะครับ นี่อย่างนี้จะเยอะ เราก็จะเอาแต่ แต่หัวอาหารกับ กระมัง ไว้ที่เดิม แต่เราจะเอาพวก แม่พันธุ์ออกไปใส่กระมังอื่นต่อนะครับ แยกต่อครับ เราเก็บไปเรื่อยนะครับ บางคนใจร้อนก็ใช้ วิธีร่อนเอาก็มีนะครับ มันได้เร็วกว่าแต่ แต่ผมจะค่อยๆทำไปเรื่อยๆครับทีนี้ มีเวลาก็ทำไปเรื่อยครับ เอาใจใส่กับมันหน่อย ครับ ใครอยู่แถว อุดรครับ ทักได้นะครับ เลี้ยงอยู่ทางบ้านบ่อสร้างนะครับ ที่เลี้ยงครับ บ้านบ่อสร้างครับ มาได้ครับ มา มาดูได้ มาดูได้ แต่ตอนนี้ ไม่มีหนอนให้นะครับ มีแต่แม่พันธุ์ ตอนนี้ เอาเป็น ผมเอามาเป็น แม่พันธุ์พ่อพันธุ์หมดแล้ว ตัวหนอน ไม่อยากขาย ตอนที่มันเป็นหนอนแก่ครับ เพราะว่าเดี๋ยวเสียชื่อ เอาเป็นว่าพอดีมันหนอน หนอนแก่มันแล้วก็เลยเอา เอา เอาเป็น พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไปเลย เอาไว้รอชุดใหม่นะครับ ออกมาถึงจะ ขายตัวหนอนนะครับ ใครสั่งจองได้สั่งนะครับ สั่งจองเลยก็ได้ครับ ถ้าได้แล้วก็ผมจะทักไปหา ว่าได้แล้ว มีอะไรสอบถามได้นะครับ หรือว่า อยากเลี้ยง นะครับ นะครับ แล้วก็ค่อยทำเอา ค่อยหาไปเรื่อยๆนะครับ เยอะครับ เยอะ เยอะมาก เมื่อวาน เมื่อวานเก็บรอบหนึ่งแล้ว เมื่อเช้าเก็บรอบหนึ่งแล้ว ยังเยอะอยู่เหมือนเดิม ต้องเก็บไม่ทันนะครับ นะครับ ตัวนี้ เก็บทุกวันก็ได้หรือว่าวันเว้นวันก็ได้นะครับ ช่วงนี้เขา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 จะนั่นหมดแล้วจะเข้าฝักหมดแล้วนี่ครับ เขาจะไม่ขยับเขยื้อนนะครับ เขาจะอยู่เฉยๆถ้าเกิดว่าเริ่ม เริ่มเข้าฝักแล้ว เริ่มเริ่มจะเป็นตัวอ่อนนะครับ เริ่มจะเป็นตัวอ่อนเขาก็จะ ไม่ไปไหนครับอยู่เฉยๆอย่างนี้ครับ อยากเลี้ยงก็ลองเลี้ยงดูนะครับ เลี้ยงง่ายครับ ราคาดีช่วงนี้ราคาดีครับ มันจะขึ้นขึ้นลงลงตาม ตาม อากาศนะครับ ถ้าอากาศเย็นมันไม่ค่อยจะ ได้ผลเท่าไหร่ อากาศเย็นมันตัวหนอนมันจะอยู่เฉยๆเหมือนกับว่ามันจำศีลนะครับ ตัวหนอนนะครับ การส่งเหมือนกันครับ ถ้าถ้าลูกค้าสั่ง บางทีก็ แช่เย็นไปเลย เพราะว่าเขาเขาถูกอากาศเย็นเขา เขาจะจำศีลครับ เขาจะคล้ายๆว่า หยุดการกิน การเจริญเติบโตของเขา เขาจะอยู่เฉยๆ พอเราออกเอาออกจากตู้เย็นแล้วเขาก็จะเริ่ม ละเริ่มกินแล้ว หนอนนกยักษ์ก็มีนะครับ แต่ ช่วงนี้ต้องใช้เวลานานครับหนอนนกนกยักษ์อย่างน้อยก็เก้าสิบวันนะครับ ครับ ถาดนี้ก็จะหมดแล้ว หาไปเรื่อยครับ ไม่รีบ โอเค หมดแล้ว หมดยัง เหลืออยู่ ครับ ค่อยๆทำไปนะครับ เปลี่ยน อีกสองนะครับ อ่าโอเค อ่า เป็นตัวแล้วก็มีครับ เราไม่ได้ นั้นมากแอนเป็นตัวเลยก็มีนะครับตัวนี้ แล้วก็ เศษถาดที่เราเอาไว้ อืม อันที่เป็นตัวก็แยกไปเลยครับ ถ้าเกิดว่าเรา เราเอาเราเราไม่เก็บนี่ มันจะกินตัวอ่อนนะครับ บางที มันจะกินแทนน้ำครับ มันมันมันจะกินตัวอ่อน เราต้องเก็บออกนะครับ ถ้าอาหารไม่สมบูรณ์นะครับ มันก็จะกินตัวอ่อนได้ ต้องเก็บครับ เวลาว่างเยอะๆก็ค่อยทำครับ เลิกงานมา ไม่มีอะไรทำแล้วก็ทำตัวนี้เป็นอาชีพเสริมได้นะครับ ลงทุนไม่มากนะครับ อาศัย ความเอาใจใส่ก็พอแล้ว ความเอาใจใส่คือ พยายามจะให้ มด จิ้งจก นะครับ ตัวสำคัญเลยครับ มดกับจิ้งจกนะครับ เผลอไม่ได้ครับ บางที่กางมุ้งให้เลยนะครับ ป้องกัน นี่ผมเก็บไว้อีกห้องหนึ่งนะครับ เอาเลี้ยงในบ้านเลยครับ เพราะว่าอยู่คนเดียว ถ้าอยู่หลายคนคนเลี้ยงไม่ได้ครับ เดี๋ยวเขาว่าให้ อันนี้อยู่คนเดียวสบายครับ เลี้ยงสบาย เอาไว้ห้องอีกห้องหนึ่งเลย พอจับแยกแล้วก็เอามา ห้อง ดูทีวีนะครับ ทำไปด้วยดูทีวีไปด้วยบางครั้ง โอ้เยอะเลยครับตัวนี้เยอะมาก ครับแล้วก็เก็บไปเรื่อยนะครับแต่ผมให้ดู ตัวที่ผมเก็บไปแล้ว มันมีหลายกระมังนะครับ ตัวนี้ก็อันนี้ก็ อีกอันนึงนะครับตัวนี้อีกอันนึง ครับ นี่ครับเยอะ ครับ อันนี้นี่คือไข่นะครับนี่ที่ไหนล่ะ นี่ครับที่ติดตาม นี่นี่คือไข่มันนะครับมันไข่ นี่ครับนี่คือไข่มันนะครับอย่าเอาทิ้งนะครับ ทิ้งไม่ได้ไข่ทั้งนั้นนะครับนี่ อันนี้คือตัวอ่อนของ ของหนอนยักษ์ครับตัวอ่อนหนอนหนอนยักษ์ยักษ์ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มากครับ นี่คือหนอนหนอนยักษ์นะครับตัวนี้ นี่ครับ มีเยอะครับเลี้ยงไว้เยอะ นี่ก็ได้ที่แล้วครับตัวนี้ ตัวนี้ได้ที่แล้ว นี่ครับ เยอะ โอเคครับ ฝากกด ติดตามด้วยนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวจะ อัปเดตให้เรื่อยๆนะครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวผมเก็บต่อแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นการร่อนเอาไข่ หนอน แยกนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ